งานชั้น เก้า นะคะ ยังมีบูธอีก สอง บูธนะคะ กับงาน BAV High-End Show ที่บริเวณงานชั้น เก้า ของ Bangkok Marriott Marquis Queen's Park สุขุมวิทค่ะ ค่ะชั้น เก้า นี้นะคะ ก็มาเจอกับคุณนัทสวัสดีค่ะ ร้านชื่อร้านว่า
NIK Studio ครับฮะ
มีอะไรจะมาฝากคะ
ก็ ในงาน BAV คราวนี้เรา ขนแผ่นที่เป็นแบบ private collection ของผมเองฮะ
Private Collection
ซึ่ง ซึ่งปกติผมเก็บสะสมไม่ได้คิดจะขายฮะ ก็คราวนี้ก็ เอามาขาย แบบสมบัติผัดกันชมฮะ อย่างแผ่นนี้ฮะเอ่อ มันเป็นแผ่นเสียงที่ มีประวัติ ยาวนานแล้วก็ ราคาสูงน่าจะสูงที่สุดในวงการแผ่นเสียง
อ่ะถ้าสูงงั้นคุณนัทถือคนเดียวดีกว่า เดี๋ยวหนูทำหล่น <laughs> เพราะถ้ามันสูง
แผ่น original ของมันนี่ถ้าสภาพดีๆนี่ราคาตก หกหมื่น บาทต่อแผ่นนะฮะฮะ คราวนี้เรามาขายในงานก็ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะปกติไม่ควรจะลดนะ ฮะ
อืม
น่าจะรอให้มันขึ้นทั้งสักแสนแล้วค่อยขาย ฮะเพราะราคามันขึ้นเรื่อยๆ ฮะมันหายากมากแล้วมีคนอยากได้เยอะแยะ ฮะ
ค่ะ แล้วมีอีกอีกไหมคะ
รองลงมาก็คือ เป็นแผ่น Sheffield Lab แผ่นแรกในโลกนะ ที่บริษัท Sheffield Lab ทำขึ้นมาเพื่อ ให้รู้ว่าแผ่นเสียงสามารถทำให้เป็นคุณภาพเสียงที่ดีได้ ในสมัยก่อนแผ่นเสียงออกใหม่ๆนี่เสียงแย่มากเลยครับ สู้เทป ยังไม่ได้เลยแต่ Sheffield Lab เป็นบริษัทแรกที่ทำแผ่นเสียงระบบ Direct Cut คือจากไมโครโฟนลงแผ่นโดยตรงเลยไม่ได้ผ่านนะอุปกรณ์เชื่อมต่ออย่างอื่นทำให้ได้คุณภาพเสียงที่ ชัดและก็สดเหมือนของจริงครับ ฮะ หลังจากนั้นเราก็เป็นแผ่น ในตำนานอ้างอิงซึ่งแบบ ออกมาใหม่ๆนี่ไม่มีใครต้องการเลยฮะฮะขนาดผมสั่งยี่สิบแผ่นยังขอเปลี่ยนเป็นเหลือแค่สิบแผ่น เพราะมันเป็นเสียงเฟลมิงโก กีตาร์ Spanish ฮะ มีเสียงกระทืบเท้าและมีเสียงกลองนะ แต่ปรากฏว่านานๆเข้า บริษัท เอ็ม เอ็น เค ทำขายออกมา อะไร พอหมดแล้วเป็นที่นิยมราคาสูงมากฮะเป็นแผ่นที่ มีชื่อเสียงฮะเสียง dynamic มันเหมือนของจริงมากฮะ สดแล้วก็ชัดฮะ ราคาก็อยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น บาทครับฮะ เราเอามาเปิดโชว์มีร้านหลายร้านเขาเอาแผ่นเสียงไปเปิดเป็น แผ่นทดสอบ โชว์เครื่องเสียง เป็นที่ประทับใจของผู้ที่มาชมมากพอสมควรครับ ฮะ สนใจก็มาแวะเวียนมาดูได้ครับฮะ ได้ความรู้แล้วก็ได้ เสียเงินกลับไปแน่
ขอบคุณคุณนัทมากนะคะขอบคุณค่ะ
ๆยินดีครับ
ก็ฝากเอาไว้นะคะ ใครที่อยากได้แผ่นเสียงหายากหรือว่าแผ่นเสียงต้นตำรับของที่เป็น rare item ที่พี่เขาเก็บเอาไว้ แต่ครั้งนี้เขาเอาออกมาปล่อยแล้ว ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับ
โอเคค่ะ